สวัสดีครับนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ครับผมกระบี่ดายก็มาอยู่ที่จังหวัดลำปาง
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้เราก็จะมาตกปลาสนากกัน ก็นี่เลย คนเชิญสองคนนี้นี่เขาก็เป็นน้าอั๋นนะครับก็เจ้าของโรตีอั๋นลำปาง
โรตีอะครับ
<laughs> ขายโรตีอันนี้ก็ขายถั่วขาย
นึกว่าไข่ถ้วย
พี่เอกถั่วลำปาง
ถั่วกาไก่ด้วย
อ๋อถั่วกาไก่
มีถั่วไหม
ไม่ใช่
เย้ย
ก็นี่น้าอั๋นลำปางนี่ก็พี่เอกของอั๋นรัวเหมือนกันแบรนด์อั๋นรัวนี่ก็พาเดียวจะเอากบอั๋นรัวมาตกปลาสนาก
อ้าว
เดี๋ยวก็พาเดียวไปแห้ว2 วันแล้วปลาสนากไม่กินกบ เอาไงดี
ปลาตัวเท่า 2 นิ้ว
กบตัวใหญ่ไปหน่อย
เมื่อวานมาเทสตอนเย็นนี่ปลา2 นิ้วขนาดนี้แบบโอ้ยดีใจแทบตาย วิ่งก็ต้องอยู่ข้างล่าง วันนี้เอามาเอาใหม่ ก็โหลดชุดเล็กๆมาเป็นพวกชุด เกือบจะ ultralight แต่ว่าก็ไม่ถึงหรอกก็ค่อนข้างจะเล็กเนาะเดี๋ยวนี้เรามาตกปลาสนากกัน
โอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เขาเป็นเทรนเนอร์เดียวแล้วกันเมื่อวานนี้น้าอั๋นได้ปลาสนากตัวใหญ่มากอ่ะ
ก็ เหรอ
นะมีหนวดด้วยอ่ะ
มีหนวดด้วย
ขึ้นมางงไอ้ปลาสนากอะไรวะจะมาเยอะใหญ่เลยปรากฏ
สัน
เนาะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าก็เป็นปรากฏเลย
เอาละ
ใช่ใช่
อ๋อปรากฏว่าเป็นปรากฏโอเค
นะครับเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันหมายเดียวก็เนี่ยเลย
ครับ เนี่ยแผนดูหมายนิดนึง
ครับหมาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เล็กเขื่อนยาง
เขื่อนยาง
เขื่อนยางเขื่อนใช้ยางไม่ใช้ซีเมนต์นะ
ใช่เป็นเขื่อนยางครับโอเคเดี๋ยวตามไปชมกัน
ยาง โอเคครับ
ว่าจะได้ปลาสนากให้ชมไหมวันนี้นะครับไปเลยดีกว่า
ได้ปลาตามหาปลาสนากกันนะครับ กัดมาดีใจแทบตายขึ้นมา ปลาเกล็ด <laughs> มาได้ยังไง ปลาสนาก
ตัวแค่นี้เอง
กัดครับกัดแต่ว่าวัดไม่ค่อยจะติดเดี๋ยวยังไงไปตามหากันต่อไปครับ โอเค โอเคครับ ปลาสนาก หรือสนากแล้วแต่ออกเสียงนะครับ ก็สุดท้ายเราได้ตัวมาจนได้นะครับกินเหยื่อเล็กๆเหยื่อสปูนเหยื่อ กระดี่ตัวเล็กอาจจะเอาเหยื่อเม็บอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดูลักษณะของปลา เราก็จะเรียก ปลาเทราน้ำจืดปากมันเหมือนมาก ดูลายตัว นี
อื
่
มโอเคบายโฟกัสหน่อย
สวยมาก ปากจะกว้างมากนะครับตัวเล็กๆแค่นี้ดูปากดูปาก อย่า ปากกว้างมากครับ ก็อยู่ตามน้ำไหลเอื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลอง ตามแม่น้ำทางภาคเหนือจะค่อนข้างจะมีตัวทุกแม่น้ำ ก็เดี๋ยวเราปล่อยไปก่อนแล้วเราตามหาตัวต่อไปครับ
สนากนี่เป็นปลาที่แบบ ปากกว้างมากเลย ปากแบบ มีว้าย ไปแล้วไม่อยากโชว์ตัว เนี่ยครับเจ้าปลาสนากอย่าดูปากมัน ปลาสนากนี่เป็นปลาที่แบบปากกว้างมากเลย โอ้โหดูขนาดปากดิ กับตัวนี้แบบกว้างมากแล้ว เหยื่อปลอมของเราเนี่ย นี่ขนาดตัวเล็กขนาดนี้นะแต่ว่าปากมันแบบ ไม่เหมาะกับขนาดตัวเบ็ดเลยแต่ว่าถ้าเราใช้เบ็ดใหญ่กว่านี้เนี่ยมันก็จะ เหมือนกับว่ามันทำให้ action เหยื่อเสียด้วยแต่ขนาดของปากปลาแล้วมันก็จะมีแต่ ขอบกระดูก ทั้งหมดเลยฮะทีนี้เวลาเราวัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดด้วย นี่ครับเราก็ดูนี่ก็ลายของปลาสนากนี้ก็จะเหมือนกับพวก เรนโบว์เทราเลยครับคล้ายๆกับปลาเมืองนอกเลย เดี๋ยวเรารีบปล่อยปลาดีกว่าเดี๋ยวปลาตาย ไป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 กลับไป ไปเร็วมาก อุปกรณ์ที่ใช้ตกปลาสนากนะครับเดี๋ยวก็มีเป็น minnow ตัวขนาด 5 เซนเป็น sinking เพราะว่า sinking heavy เลยคือจมเร็วมากเพราะว่า หมายที่เราตกปลาสนากเนี่ยมันจะเป็นหมายที่มีน้ำไหลแรงค่อนข้างจะเป็นน้ำไหลแรงเลยแหละ เราก็ต้องใช้ minnow ที่เป็น sinking หน่อย sinking คือ float ไม่ได้เลยมันจะไม่สามารถสู้แรงน้ำได้ แล้วก็สายที่ใช้ตกนะครับเดี๋ยวใช้สาย N เป็น N ของเดี๋ยวใช้นี่ตัวนี้เป็น N 6 ปอนด์ ที่ใช้เพราะว่าปลาสนากเป็นปลาที่ปากกว้างทีนี้เวลาเราวัดเบ็ดเนี่ย ถ้าเราใช้สาย PE เนี่ยแรงที่เราวัดเนี่ย มันคือสาย PE มันไม่มีการยืดหยุ่นเนี่ยเวลาเราวัดเปรี้ยงไปเนี่ย เบ็ดจะหลุดจากปากปลาอัตโนมัติเลยหรือไม่ถ้า ปลาติดก็จะหลุดง่ายด้วย เพราะปากกว้างแต่ว่าถ้าเป็นสาย N เนี่ยมันยืดได้ครับยืดได้มันก็เลยเหมือนกับว่า ทำให้แรงวัดมัน soft ลงแล้วก็เวลาปลาที่ว่ายหนี soft ลงเวลาปลากระโดดก็ soft ลงทำให้ ค่อนข้างจะไม่ค่อยหลุด แต่ขนาดไม่หลุดนี่ก็หลุดเยอะนะ แล้วหมายที่ตกปลาสนากเนี่ยก็จะเป็น น้ำไหลน้ำไหลครับเดี๋ยวมาตกนี่เป็นแม่น้ำปิงครับตอนนี้อยู่จังหวัดตากแม่น้ำปิงเลย เป็นจุดท่องเที่ยวเลยก็ พอน้ำไหลๆเนี่ยก็ตีออกไปเลยเวลาเข้ากัดนี่เข้าเป็นฝูงเลยครับเดี๋ยวดูการตกปลาต่อดีกว่าปลาสนากปลาสนาก